สนับสนุนโดยปุ๋ยตรามงกุฎ สี่สิบศูนย์ศูนย์ สูตรสำเร็จใกล้แค่เอื้อม รองเท้าผ้าใบเบรเกอร์เบรเกอร์สั่งได้ดังใจ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนในคู่กัดสะบัด
คู่กัดสะบัดข่าว
เป็นไง
ดูไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่
เออ
ดูแบบมากักกักอะ
อืม
คงจะกลัวแหละ
เออกลัวอะไรอ่ะ
ว่าอะไรอ่ะ
กลัวเลยเถิด
อ๋อ มันต้องมีวูบวาบนิดนึง
สนุกสนานทักทายกันกับทั้งช่างภาพในสตูดิโอรวมไปถึงทักทายคุณผู้ชมด้วยที่ดูเราอยู่สดๆตอนนี้
ค่ะ ถูกต้องติดตามกัน
ค่ะและคุณผู้ชมเองคุณคุณผู้ชมเองก็อย่าลืมทักทายเรามาด้วยนะคะ ทั้งไลน์หน้าจอแล้วก็
ครับ
YouTube Live Facebook Live ค่ะ
ค่ะอ่ะ ถ้าหน้าจอก็ทางไลน์นะอ่ะพูดคุยกันได้แบบนี้วันนี้มีหลากหลายเรื่องราวเรื่องเกี่ยวกับน้ำมันเลย
ครับ อ่ะเรื่องข่าวดีกันเลยดีกว่า
ค่ะ
น้ำมันลดราคาแล้วจ้า เอาวันก่อนพูดถึงเรื่องของน้ำมันดีเซลใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
ที่มีวี่แววว่าจะขึ้นนะนะ
เออ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะจ๊ะเดี๋ยวว่ากันต่อส่วนเรื่องของน้ำมันเบนซิน ลดลงแล้วนะ
ค่ะ
สามสิบสตางค์นะ
ค่ะ
อาจทำให้ในตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับที่มีประกาศนะฮะของทางปั๊มบางจากแล้วก็ปตทนะเขาลดราคาน้ำมันเบนซินลงลิตรละสามสิบสตางค์ก็จะมีผลนะฮะตั้งแต่ตีห้าที่ผ่านมาแล้วหลายคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าเหลือลิตรละสามสิบหกบาทห้าสตางค์แก๊สโซฮอล์
อืม เลย
ผมว่าน่าจะอร่อยนะทานกับข้าวเหนียวร้อนๆเนาะ
อืม โอ้โหแล้วมันมีหนังหมูด้วยไง
ดิฉันนึกถึงแกงขี้เหล็ก
เออเอออารมณ์น่าจะเป็นแบบนั้นนะ
คล้ายๆเลยเอออ่ะ
เนาะ
เออลองทานดูลองทานดู
เดี๋ยวลองดูลองดูใครสนใจก็ติดตามไอ้เคนกันได้
เออ
ฮัลโหลไอเคนเฮดให้อ๋อไม่ใช่เฮดเอาภาคอีสานแล้ว
อุ้ย คุณจะไปทางไหนเนี่ยเอาเขาอยู่เหนือ
อ๋อ
ก็เขาสาวอีสานคุยกับหนุ่มเหนือแล้ว
อ่าอยากให้ทำให้ทานหน่อยค่ะ
เออลอง
เออ
เออ
อ่อนๆเขาดูเขาจะส่งมาให้กิน
ค่ะ
อืม
อ่ะคุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องนี้กันหน่อยเขาบอกว่าเป็นเคล็ดลับง่ายๆในการบูชาว่ากันว่าถ้าทำแบบนี้แล้วเฮ้ยเงินในกระเป๋าจะเปี้ยงจะปังจะเพิ่มพูนขึ้นมาจะทำยังไงอ่ะอ่ะเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆใน
หืม ค่ะ
คู่กัดสะบัดข่าว
คู่กัดสะบัดข่าว
หนูที่ได้รับควันบุหรี่ไฟฟ้าจะหาอาหารได้ช้า ช้าจนไม่รู้จะช่วยยังไงแล้ว เพราะนิโคตินมีผลกับสมอง
มีผลต่อสมองด้วยเหรอเนี่ย มีผลต่อสมองด้วยเหรอเนี่ย
เหมือนจุดจะหาย แต่ทำไมเกิดซ้ำ อยากจบต้องฝังกลบด้วยนีเวียซุปเปอร์เทนเหนือกว่าด้วยไนอาซินาไมด์และซุปเปอร์วิตามิน หนึ่งร้อย เท่า ช่วยลดเลือนจุดดำดื้อที่ต้นตอใน เจ็ด วัน แพ็คคู่ราคาพิเศษเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท รีบ bright เลย ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
ได้เวลาปล่อยอารมณ์กับพีจอยรสเบลเจียนช็อกโกแลต สูตรใหม่พีจอย รังแครังแกฉัน ถ้าไม่ได้สิ่งที่ใช่ ดราม่ามาชัวร์เลือกแชมพูที่ใช่ Clear Ice Cool Menthol ที่รวมสามพลังสะอาดช่วยขจัดรังแค ผมสวยมั่นใจ เคลียร์ทุกดราม่าปัญหารังแค
ผมเลือกดีเดนใช้และมั่นใจ ลมหายใจหอมสดชื่น
ด้วยส่วนผสมของฟลูออไรด์และสารสกัดจากธรรมชาติ ซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง เพียง เก้าสิบเก้า บาทวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ดีเดนยาสีฟันที่ทุกคนต้องได้ใช้ คุณภาพเกินราคา
มันอยู่ที่ใจไม่ใช่ไหวทำไมยังไงอะไรก็ได้อยู่เรามัน
ถ้ามีพลังใจ ขีดจำกัดจะสูงแค่ไหนก็พังทลาย
ชีวิตเกินร้อย
เสริมลูกน้อยด้วยนมที่มีสฟิงโกไมอิลิน เลือก เอส ยี่สิบหก Go สูตรเฉพาะที่มีสฟิงโกไมอิลิน
ดูนี่สิครับ
เอส ยี่สิบหก Go มี
ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณประหยัดต้นทุนเพิ่มพูนรายได้ เชื่อเถิดน้องยิ่งลองยิ่งชอบนี่คือ
ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน ปุ๋ยรุ่งอรุณ
มาถ่ายรูปกัน เอ้าแบบทำไมอ่ะก็หน้ามันแต่ตัวไม่ ผิวตัวใสได้หน้า ต้องทานาคาทานะคะซิตราเพิ่มมะขามทานาคาสองเท่าพร้อมคอลลาเจนวิตซีกันแดด ติด speed ผิวใส พิเศษ สี่สิบเก้า บาท ที่ร้านติดดาว
เย็นเร็ว ประหยัดไฟ หลับสบาย เลือกแอร์ แอล จี Dual Cool ได้เวลาปล่อยอารมณ์กับพีจอยรสเบลเยียนช็อกโกแลต สูตรใหม่ พีจอย
New Fortuner Leader สัญลักษณ์ใหม่แห่งความสำเร็จสำหรับผู้นำที่พร้อมลุยในทุกสถานการณ์ สะท้อนความสำเร็จในแบบคุณกับ Fortuner Leader Generation
คิดถึงความสดชื่นเย็นจับใจ คิดถึงอะไรรู้ไหม
รวมกันมันกว่า ลีโอ
อายุเป็นเพียงตัวเลขเหรอ เห็นด้วยนะเพราะพี่ยังรู้สึกสดใสอยู่เลยอ่ะ ฉันได้ตลอดค่ะ ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะอยู่ในวงการได้นานขนาดนี้เลยนะ ตอนที่ใหม่ได้มารู้จักกับไทรลาจีน่าคือมันรู้สึกอิ่มและผิวเราก็ชุ่มชื้นมาก แต่งหน้าง่ายมาก ชอบผิวตัวเองมากเลยอะตอนนี้happy เอาจริง ๆ เลยอะไม่คิดว่าเราในวันนี้จะรู้สึกสดใสได้มากขนาดนี้เลยค่ะ หมายว่าเรื่องผิว ต้องไทรลาจีน่า
ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟเที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟอยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้ อยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้
เนเจอร์กิฟดื่มอร่อยดื่มได้ดื่มดี
เชิญจ้าเชิญจ้า มาหน้าจอแล้วมาลุ้น ลุ้น ลุ้น มาลุ้นไปพร้อมกัน กับการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถ่ายทอดสดจากอาคารหอประชุมจังหวัดมหาสารคาม ตำบลแวงน่าง อำเภอเมืองมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
เย็นเร็ว ประหยัดไฟ หลับสบาย เลือกแอร์ แอล จี Dual Cool
พลังความชุ่มชื้นจากไฮยาลูรอนเพื่อผมของคุณ L'Oreal Paris Elseve Hyaluron Moisture ด้วยไฮยาลูรอนช็อตเติมความชุ่มชื้นให้ผมทันที ผมชุ่มชื้นนาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง นี่แหละผมเด้งสวยมีชีวิตชีวา Elseve Hyaluron Moisture จาก L'Oreal Paris เพราะเราคู่ควร
นมเปรี้ยวไอวี่มีไฟเบอร์ วิตามินซีสูง อร่อย ปัง ลองเลย
นมเปรี้ยวไอวี่มีคอลลาเจน อร่อย ปัง วิตามินซีสูง ลองเลย
อืม รู้ไหมว่าฟลูออไรด์มากกว่า ช่วยป้องกันฟันผุได้มากขึ้น ยาสีฟันฟลูออไรด์ขั้นสุดพันห้าต่อมั่นใจซิสเทม a เท่านั้น ช่วยเสริมเกราะป้องกันฟันผุได้มากขึ้น
เคล็ดลับจากโดฟเพื่อผมที่ยาว ดูหนาจรดปลาย ด้วยโดฟสูตรใหม่ Long and Thick ช่วยบำรุงด้วยโปรตีนมากขึ้น สิบ เท่า ใช้โดฟให้ผมที่ยาวดูหนาขึ้นจนถึงปลาย โดฟสูตรใหม่
สนับสนุนโดยกาแฟผสมสมุนไพรและวิตามิน สิบเก้า ชนิดตราคอดี้พลัส ยังส่งข้อความมาพูดคุยกันได้นะครับในเบรกนี้เนี่ยอะทั้งช่องทางออนไลน์ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Facebook Facebook หรือ YouTube รอจะอ่านอยู่และช่องทางไลน์ตรงนี้
ใช่แล้วค่ะ
ส่งมาทักทายกันนะครับ
ค่ะ
ถูกต้องสำหรับใครนะ ที่อยากจะมีเงินในกระเป๋าเยอะๆ
อยากมีอยู่
โอ้แน่นอน
เอ
แล้ว
อ
ด้วยค่ะ
เราต้องมีการมูนิดนึงเพื่อความสบายอกสบายใจ
มู ยังไง
มูแต่รู้
อ่า
แล้วก็มูเตรูด้วยเออ
โอ้
มูแต่รู้เนี่ยเป็นพอดแคสต์ของน้องใบตองเขา
ครับ
ค่ะ
ถ้าใครสายมูต้องไปฟังจะได้ความรู้ด้วยแต่ถ้าตอนนี้ไม่ต้องรอแล้วค่ะ
อ่ะ
จะพาไปดูการมูขอพรกับพระแม่ลักษมีค่ะ